สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำข้าวโพดคลุกเนยนะ แบบหอมอร่อยนะคะ แล้วก็แถมเมนูข้าวโพดอบ ชีสไปด้วยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ ส่วนผสมแรกนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดนะ เป็นข้าวโพดหวานนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ การทำข้าวโพดคลุกเนยเนี่ย เม็ดข้าวโพดต้องสวยนะ เราก็ต้องแกะออกมาเป็นอย่างนี้นะ มันถึงจะน่ารับประทานนะคะพอแกะเสร็จเรียบร้อยนะ เราจะตั้งน้ำแล้วก็นำข้าวโพดของเราเนี่ยไปนึ่งนะคะ ใช้ปริมาณสูตรนี้แม่โอใช้ข้าวโพด1กิโลนะคะนึ่งให้ข้าวโพดสุกนะ สุกเขาก็จะเม็ดใสสวยๆนะคะ พอข้าวโพดสุกตักออกมาเลยค่ะ ร้อนๆแบบนี้แหละเนาะตักข้าวโพดออกมาเลยนะคะ พอตักข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เนยจืดลงไปค่ะ100กรัมเนาะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทราย70กรัมนะคะ แล้วเกลือป่นนะคะ1ช้อนชานะ แล้วต่อมาทีพอตข้นหวาน100กรัมนะคะ ทีพอตข้นหวานหอมอร่อยหวานมันเข้มข้นนะคะโอเค แล้วก็เราจะตามต่อด้วยทีพอตนมข้นจืดแถบสีชมพูนะคะ100กรัมเหมือนกันนะคะ ทีพอตนมข้นจืดแถบชมพูรสชาติเข้มข้น เพิ่มความอร่อยหอมมันนมกลมกล่อมนะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ เห็นไหมข้าวโพดคลุกเนยทำง่ายหอมอร่อยนะคะ เราจะทำแบบธรรมดาก็ได้ หรือเราจะท็อปปิ้งนะคะจะท็อปปิ้งด้วย อันนี้ในคลิปแม่โอท็อปปิ้งด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ใครจะใส่เป็นฝอยทอง เป็นขนมไทยก็ได้นะคะ โรยด้วยงาคั่วแบบนี้หอมๆนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้สามารถนำไปทำขายได้เลยนะคะต่อมานะคะ แม่โอก็จะทำเป็นข้าวโพดคลุกเนยอบชีสนะคะ ตั้งกระทะเนาะใช้ ข้าวโพดตัวเดิมที่เราคลุกไว้เมื่อกี้นะคะ มันสามารถใช้ด้วยกันได้เนาะ เพิ่มมูลค่าในการขายต่อนะคะก็เราก็ตั้งเตารอให้เขาเดือดนิดนึงนะคะ และทีนี้เราก็จะ นำชีสนะคะ มาโรยไว้ข้างหน้านะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ให้ทั่วๆเนาะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะปิดฝาเขาไว้นะคะ ใส่ให้ทั่วถึงโรยแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะปิดฝาไว้ 2-3 นาทีเนาะ ให้ชีสเขาละลายแล้วก็ยืดนะคะพอเสร็จเรียบร้อยสามารถเปิดฝานะคะ พร้อมเสิร์ฟนะ จะใส่ในชามก็ได้นะคะ หรือใครมีเป็นกระทะร้อนก็ทำเป็นกระทะร้อนก็โอเคเลยนะคะ สูตรนี้นะ อร่อยหอมมันมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวแม่โอจะคำนวณต้นทุนการผลิตให้นะ ทั้งหมดทำได้ 12 ชุดนะ ราคารวมอยู่ที่ 75 บาท 48 สตางค์นะ ราคาต่อชุดนะคะ6บาท29 สตางค์นะ ถ้าเกิดจะทำขายก็อยู่ที่ 15 ถึง 20 บาทต่อชุดนะ ถ้าเป็นกระทะร้อนใส่ชีสควรเพิ่มราคาชีสไปด้วยนะคะอ่ะโอเค งั้นแม่โอจบคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ